สวัสดีค่ะ คลิปนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับการเข้าใช้โปรแกรม Microsoft Teams ผ่าน Office 365 ให้นักเรียนเข้าเว็บไซต์โรงเรียน คลิกที่เช็คอีเมลโรงเรียน พิมพ์อีเมลโรงเรียน จากนั้นกดปุ่มถัดไป กรอกรหัสผ่าน คลิกลงชื่อเข้าใช้ กดไม่หรือใช่ตามต้องการ ระบบจะนำสู่หน้าจอโปรแกรม Office 365 ให้นักเรียนดูด้านซ้ายของโปรแกรม จะมีเมนูสำหรับเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ มาที่โปรแกรม Microsoft Teams หากไม่พบให้คลิกเลื่อนมาที่แอปทั้งหมด เลื่อนมาที่โปรแกรม Microsoft Teams ระบบจะแสดงรายวิชาหรือห้องเรียนที่นักเรียนสามารถเข้าใช้ได้ ให้คลิกเข้าที่ห้องเรียนที่ต้องการ นักเรียนเลือกกิจกรรมที่ต้องการเข้าร่วม ข้อมูลจะแสดงในหน้าจอ นักเรียนสามารถคลิกที่ปุ่มเข้าร่วม หรือคลิกที่นี่เพื่อเข้าร่วมการประชุม นักเรียนตรวจสอบการเปิดกล้องและไมโครโฟนให้พร้อม จากนั้นคลิกเข้าร่วมในตอนนี้ สำหรับการติดตั้งโปรแกรม Microsoft Teams บนเดสก์ท็อปหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา ให้นักเรียนเข้าไอคอนชื่อนักเรียน เลือกเมนูดาวน์โหลดเดสก์ท็อปแอป เลือกตำแหน่งที่ต้องการบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ เมื่อบันทึกเรียบร้อย ให้คลิกเปิด ระบบจะทำการติดตั้งโปรแกรม Microsoft Teams เมื่อติดตั้งเสร็จระบบจะเปิดโปรแกรม Microsoft Teams ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ นักเรียนสามารถเข้าเลือกเรียนหรือเข้าร่วมกิจกรรมตามที่ต้องการโดยคลิกที่กิจกรรมที่ต้องการเข้าร่วมประชุม จากนั้นกดปุ่มจอยที่ด้านมุมบนขวา ตรวจสอบกล้องและไมโครโฟนที่ใช้งาน จากนั้นกดปุ่ม Join Now เมื่อประชุมเสร็จให้นักเรียนกด Leave หรือวางสาย ให้นักเรียนเข้าที่เว็บไซต์ dugga.com จากนั้นคลิกที่เมนู Login เรียน Login with Microsoft พิมพ์อีเมลของโรงเรียน กดถัดไป พิมพ์รหัสผ่าน กดลงชื่อเข้าใช้ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ Dugga ให้นักเรียนคลิกที่เมนู Security เลือก Respondus Lockdown Browser คลิกเพื่อดาวน์โหลด นักเรียนเลือกแพลตฟอร์มของโปรแกรม Respondus Lockdown Browser ตามที่ต้องการ เลือกตำแหน่งโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บไฟล์สำหรับการติดตั้ง กด Save ให้คลิกที่เปิด กด Yes จากนั้นเลือกภาษาอังกฤษ กด Next เมื่อติดตั้งโปรแกรมสำเร็จ ให้กด Finish การเข้าสอบด้วยโปรแกรม Dugga ให้นักเรียนเปิดเบราว์เซอร์ พิมพ์ www.dugga.com คลิกเมนู Login คลิก Login with Microsoft พิมพ์อีเมลของโรงเรียน กดปุ่มถัดไป กรอกพาสเวิร์ด คลิกปุ่มลงชื่อเข้าใช้ กดไม่ เข้าสู่ระบบ Dugga คลิกที่วิชาที่ต้องการทำข้อสอบ คลิกปุ่ม Start Respondus Lockdown Browser กดเปิด Lockdown Browser OEM คลิก Yes ระบบจะเปิดโปรแกรม Lockdown Browser เพื่อให้นักเรียนทำข้อสอบ เลื่อนหน้าจอลงมา เมื่อกรอกข้อมูลโค้ด ให้นักเรียนกดที่ปุ่ม Start Exam ในระหว่างที่ทำข้อสอบยังไม่เสร็จ นักเรียนไม่ควรปิดหน้าจอ ไม่ฉะนั้นนักเรียนจะไม่สามารถส่งคำตอบแบบทดสอบที่ทำไว้แล้วได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ